ครับสวัสดีครับ เพื่อนๆคลิปนี้มาดูเด่นล่างอีกสูตรหนึ่งนั้นเพื่อนนะ สูตรนี้ก็เข้ามายาว น่าจะปีกว่าแล้วมั้งเพื่อน เลขฝังละ 4-5 ตัวแต่ละสูตร <coughs> แต่ละสูตรเข้า1 ถึง 2 ตัว ก่อนเข้าดูแนวทางเราเพื่อนฝากซ่องฝากคำเตือนครับคลิปโลนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ปรับขึ้นมาเลขฝั่งละ 4-5 ตัว อยู่สมุดอีกเล่มหนึ่งนั้นเพื่อนนะผมก็เลยย้ายมาใส่กระดาษ แผ่นเล็กๆแผ่นนี้ เขียนเฉพาะพอดีเลย ย้ายขึ้นมา ก็เขียนตำแหน่งลง ใส่ไว้เหมือนเดิมถ้าเราไม่อยากไปดูตัวแม่สูตรนู่นเราก็ดูตรงนี้ก็ได้ เขียนตำแหน่งลง ผมไม่ได้ตีเส้นตรงนี้นั่นเพื่อนนะ นี่คือผลออกไปตรงกลางนี่สูตรหนึ่งนี่สูตรหนึ่ง จึงงวดนี่นำให้ดูนี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 งวดนั่นเพื่อนนะ10 งวดที่ผ่านมา สูตรเดินมางวดนี้งวดที่30งวดที่36ปีหนึ่ง24ปีหนึ่ง24อันนี้26แล้วเนี่ย อันนี้26แล้ว เลยปีเข้ามาแล้ว อันนี้มาหลัก10มาหลักหน่วย ไม่ปักหลักนั่นเพื่อนนะเป็นเลขเด่นนะ มาหลัก10มาหลักหน่วย ครบ ครบ6มา6มา0มา เข้า2ตัว เข้าตัวเดียว ครบล่าง <coughs> 1มา9มา1มา9มา1มา1มา ได้2ตัวล่าง ดูงวดถัดมา6มา2มา6มา2มา ครบล่าง2สูตร <coughs> มาดูงวดถัดมานั้นเพื่อนนะ เลข0มาหลักหน่วย ออก50เลข0มาหลักหน่วย เลข5มาหลัก10เลขครบล่าง2สูตร งวดต่อไป6มาหลัก10 6มาหลัก10ครบหลัก10พอดีนั่นเพื่อนนะ หลักหน่วยไม่มา ครบเฉพาะหลัก10นั่นเพื่อนนะ หลักหน่วยไม่มา ครบเหมือนกันครบหลัก10อย่างเดียว <coughs> 3มา3มา3มา10 1มาหน่วย ครบล่าง ครบล่าง งวดที่ผ่านมา งวดถัดมา งวดถัดมา8มา หน่วย5มา10แถมหน่วยด้วย ครบล่าง กาอีกแข้งหนึ่ง กาอีกแข้งหนึ่ง ไปไหนไม่เจอ แท่งนี้แล้วกัน งวดที่ผ่านมา77 77 โทษนั้นเพื่อนนะไอ มาสองตัว มาสองตัว ครบล่าง อ่ะ งวดต่อไปเนี่ยเพื่อนว่าตัวไหนจะมา คลิปที่ผ่านมาเราได้8กับ0 2ตัวมาตัว8อยู่ฝั่งนี้0อยู่ฝั่งนี้แล้วเขาจะมาด้วยกัน ฝนตกเพื่อนๆ ฝนตก ได้ยินหรือเปล่าเพื่อนได้ยินไหม ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว เพื่อนๆคิดว่าตัวไหนจะมา งวดนี้นี่มันโซนกันเลข2นั้นเพื่อนนะ <coughs> หรือ2ก็มากับ0หรือ2จะมากับ8 2ก็มากับ8หรือ2จะมากับ0 <coughs> จำนวนงวดปีกว่า เพื่อนเลือกเอา8มาใส่2หรือจะเอา2มาใส่0เพราะว่าคลิปที่ผ่านมาเรามี8กับ0 2ตัวมาตัว หรือ8จะมา กับ0 8 0ไหมเพื่อน หรือ2จะมา2 2เป็นไปได้นั้นเพื่อนนะ มา2 2ก็ได้7 7 7มาแล้วงวดนี้ก็เป็น2 2ก็เป็นไปได้นั้นเพื่อนนะ เป็น2 2ก็ได้ <coughs> ถ้า2 2คลิปที่ผ่านมาที่เราได้0กับ8สูตรนั้นจะไม่เข้าสูตรนี้ก็จะเข้าทั้ง2สูตร อันนี้ก็ไม่รู้นั้นเพื่อนนะที่ทำตามสูตร เพื่อนอยากได้แบบไหนก็เอาไป คิดว่าตัวไหนจะมา ถ้าสูตรนั้นเข้า มันก็มาชน8ชน0ถ้า0กับ8มาด้วยกัน ก็เป็นไปได้ หรือจะ8ก็มากับ2ตัวชนไหม อันนี้ก็ไม่รู้ <coughs> เลือกเอานั่นเพื่อนนะเลือกเอาแบบไหนก็เอา จะเป็นตัวไหนมาเพื่อน7 7ก็ชนนี่7ก็ชน หรือจะเป็น7 7 2ไหมเพื่อน แต้ม9 7 2 2 7ไหมเพื่อนแต้ม9ก็เป็นไปได้ <coughs> 7 2 2 7อ่ะ แล้วแต่เราจะเลือกเอานานเพื่อนนะเลือกแบบไหนก็เลือกเอาไป เลือกแบบไหนก็เลือกเอาไป อันนี้ก็สูตรนี้ก็เข้ามายาว สูตรหน้ากระดาษ ยังไม่สุดเหลืออีก2งวดสูตรหน้ากระดาษสมุดธรรมดานั้นเพื่อนนะ ก็ปีกว่า ปีกว่า30กว่างวด ปีกว่านี่30กว่างวดแล้วเพื่อน เนี่ยที่ถ่ายเริ่มถ่ายมานี่ ปีกว่ามาแล้วนี่แต่ละงวดแต่ละสูตร <coughs> เพราะมันถ่ายเริ่มถ่ายงวดที่26ข้างบน25ก็เลยมาแล้วอันนี้26เลยมา2งวดงวดที่2นี่ เด่น เดินยาวปีกว่าเดินข้ามปี เลือกเอาจะเอาตัวไหนก็เอานานเพื่อนนะ7ชน ผมจะไม่เขียนวงให้นานเพื่อนนะเพื่อนเพื่อนก็ดูเอาตัวชน มีเลข2ถ้าเลขเด่นคลิปที่ผ่านมามี0กับ8ถ้าตัวชนงวดนี้มี0มี2มี7ตัวชน ถ้าตัวชนไม่มาจับไขว้ คลิปนี้เท่านี้เพื่อนขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับ